การรับศีลนี่มันต้องนั่งกระโหย่งหรือว่านั่งคุกเข่าครับถึงจะรับได้
มาตอบหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่า นั่งกระโหย่งหรือมานั่งยังไง เออ
ขอ
ถามดีนะครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับ เดี๋ยวก็ครูบาอาจารย์เสริมนะครับ แต่คงจะไม่มีพยัญชนะบอกไว้นะครับ ว่าไอ้นั่งคุกเข่าเนี่ย พยัญชนะเป็นศัพท์ว่าอะไร เคยแปลธรรมบทกันมานะครับสำนักเรียนเนี่ย โอ้โหปรริญญาธรรมทั้งนั้น นะครับ เคยเจอศัพท์ว่านั่งคุกเข่าไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นวิทยากรก็อาจจะลำบากเหมือนกัน นะครับ ในการจะบอกว่าไอ้นั่งคุกเข่าเนี่ย หรือนั่งกระโยง มันจะทำให้เป็นสามเณรไหม เพราะว่าจากที่เรา ได้ฟังกันไปแล้วนะครับ ว่าสองฝ่าย ฝ่ายผู้ให้กับฝ่ายผู้รับ ให้สรณคมถูกต้องนะครับ คือตั้งแต่พุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้นนะ จนถึงตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ คือฝ่ายอุปชาก็ดี ฝ่ายเราผู้ต้องการจะบรรพชาก็ดีนะครับ ถูกต้องฐานกรนะครับ ในส่วนที่เป็นธนิตะก็กล่าวให้เป็นธนิตะ สิริละก็กล่าวให้เป็นสิริละนะครับ ไม่ทำความวิบัติในการกล่าว รับสรณคมและให้สรณคมนะครับ ก็สำเร็จความเป็นสามเณรนะครับ คงไม่ได้บอกไว้ว่าขึ้นอยู่กับนั่งคุกเข่าหรือกระโยง แต่ตามแบบที่มา ตามหลักพุทธศาสนานะครับ ถ้าเป็นพระภิกษุเนี่ยจะเข้าไปทำกรรมอะไรก็แล้วแต่กับสงฆ์ก็ดี หรือจะเป็นการแสดงอาบัติเฉพาะตัวบุคคลก็ดีนะครับ ท่านก็จะแสดงถึงการนั่งกระโยงเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียม ตามคำสอนทางศาสนาพุทธของเรานะครับ ที่ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นะครับ ก็คงจะตอบไว้เท่านี้
นั่งกระโยง นั่งกระโยงเนี่ยนะครับมันก็ตีความกันไป อย่างไทยเราเนี่ยเป็นนั่งคุกเข่านะพระอาจารย์นะ นั่งคุกเข่า ของพม่าก็นั่ง นั่งยองๆนะฮะ ทีนี้เนี่ย มันก็มีปัญหากันอยู่ นะครับ ถ้าไปนั่งยองๆเนี่ยอย่างวัดหาดใหญ่สิตาราม นะวัดธรรมโอต้นแบบมาจากพม่าเนี่ยนะครับ ถ้าพระ วัดอื่นเขาเห็นเนี่ยนะครับที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาพูดแซว มันมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้เขาว่าอย่างนั้นนะเออมันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ย เราก็คงจะ ตัดสินกันลำบากอะเนาะทางไทยเราก็เข้าใจว่ากระโยงก็คือนั่งคุกเข่า แล้วมันก็ทำจนชินแล้วนะ ทำจนชิน แต่ทีนี้เนี่ย เราก็คงจะ เอาตามสมควรดีไหมครับ ประมาณนั้นไหมอาจารย์สมบูรณ์ เพราะว่า ใน ในกฎเกณฑ์เนี่ยก็ ก็ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับที่ท่านกำหนดไว้เป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับ ก็คือผู้ให้กับผู้รับ ว่าอักขระให้มัน พยัญชนะพุทธิให้มันถูกต้องเนี่ยนะครับ อย่างนั้นก็ถือว่าจะน่าจะสมบูรณ์ แต่การนั่งเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แน่น ขออย่างเดียว อย่าเท้าซอยก็แล้วกัน มันจะดู มันจะดูไม่เคารพเกินไปนะครับ มีปัญหาอะไรต่อไปครับ มีไหมครับ คือปัญหาบางบางทีเนี่ยปัญหาพื้นๆเนี่ยเรา ก็ไม่อยากจะถามกันนะ แต่ปัญหาที่มันเกี่ยวกับ วัยเนี่ยนะโอ้ยชอบถามจัง อะไรสังฆาทิเศษเกี่ยวกับ อะไรเนี่ยนะฮะปาราชิกเมถุนธรรมอะไรพวกนี้ ถามกันตอบไม่หวาดไม่ไหวนะฮะ อ่านนิมนต์ครับใครมีปัญหาอยากจะถามอะไร
ขออนุญาตอาจารย์ครับ พอดีว่า ผมเห็นสามเณรรูปหนึ่งตอนเขาไปเรียนหาดใหญ่ครับเขาขาไม่ค่อยดีเขาใส่ดามเหล็กอะครับผมอยากถามว่าเวลาบวชอะต้องนั่งคุกเข่าแต่สามเณรรูปนั้นเขาไม่นั่งคุกเข่าครับ จะถามว่าเขาเวลาบวชแล้วจะเป็นสามเณรไหมครับ
อ่านิมนต์นะครับ
อันนี้นี่ เกี่ยวกับเรื่องของการนั่งนะครับนั่งพับเพียบนั่งคุกเข่านั่งกระโยงหรือนั่งโดยประการใดก็ตามตามที่ปรากฏพยัญชนะตามที่ท่านมหานรินทร์ได้บอกไว้นะครับก็คือมีการ นั่งกระโยงทำผ้าเฉียงบ่าแต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่นั่งแบบนี้ ไม่เป็นสามเณร เวลาที่ขอสรณคมแล้วไม่เป็นสามเณรไม่ได้บอกเพียงแต่บอกว่าเวลาที่ขอสรณคมอุปัชฌาย์ แล้วก็ตัวสามเณรเองนั่นแหละก็กล่าวสรณคมได้ถูกต้อง ก็สำเร็จฉะนั้น คำถามที่เณรถามว่า นั่ง พับเพียบหรือนั่งกระโยงหรือนั่งคุกเข่าเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประมาณที่ท่านจะแสดงความเป็นสามเณรหรือไม่เป็นสามเณร อยู่ที่ การกล่าว ให้สรณคมกับรับสรณคมนะครับ
สรุปก็คืออยู่ที่การกล่าวนะครับไม่ใช่อยู่ที่การนั่งไอ้ท่านั่งคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าคือ ถ้าลำปกติเนี่ยก็เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามนะฮะสังคมแต่ละสังคมไม่เหมือนกันอย่างไปพม่าเนี่ยนะครับ ไปพม่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเขาจะเสรีในการปฏิบัติ นะครับผมเท่าที่สงสังเกตนะผมไม่ได้ถามใครหรอก เพราะว่าไปเห็นตามเจดงเจดีย์เขา ไหว้พระ บางคนเขาก็นั่งกระโหย่งแบบที่เราเห็นนี่แหละกราบนะครับบางคนก็นั่งพับเพียบกราบ บางคนก็นั่งขัดสมาธิเลยกราบ เออแล้วแต่เขาถนัดนะแล้วเขาก็ปฏิบัติธรรมกัน ยันสว่าง อย่างอย่างที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยนะครับที่ไปเห็นเนี่ย คือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยจะไม่ทำกัน บ้านเราเนี่ยถ้าจะกราบถ้าจะนั่งสมาธิถ้าจะเดินจงกรมอะไรมันจะต้องมีรูปแบบ ที่คล้ายๆกับว่ามันมีมันมีครูบาอาจารย์แต่ของเขาเนี่ย มันฟรีสไตล์มากๆเลยนะ คล้ายๆว่า ใคร ถนัด ยังไงเหมาะสมยังไงกับเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยนะครับเขาก็ บางทีบางคนเขาก็นอนนอนแล้วก็ท่องสวดอยู่อย่างนั้นแหละครับคนก็เดินข้ามไปข้ามมาเขาก็ไม่ได้ว่ากันเขาก็ถือว่าเขาปฏิบัตินะครับก็ก็ดีครับตรงนี้ มีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมครับ